ผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์นะจ๊ะพี่น้อง ตื่นมาแล้วก็เฮาก็มาเบิ่งหมูก่อนเลยว่าเพิ่นปรับสภาพได้หรือยังเนาะ บัดทีนี้มาพ้อลูกสาวนั่งอยู่คอกหมูก่อนหน้าแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะเนาะ ก็สิมีโตจ่อยโตน้อยผสมกันมาพี่น้อง เดี๋ยวเฮาค่อยมาขุนเอาเนาะ เพราะว่าอยู่คอกเก่าเพิ่นบ่ได้สะดวกสบายปานใด เพิ่นแฉะตลอดเวลา นี่ ถ้าหมูอันกระดิกหางแดกๆ นี่ก็คือเพิ่นว่าเพิ่นนั่นอารมณ์ดีเด้อพี่น้องเด้อ บ่ป่วยบ่หยังเนาะ เดี๋ยวก็สิเริ่มปรับสภาพ เดี๋ยวผานกเค้าบ้านเฮาก็สิไปหาหัวอาหารมาอ่อยให้เพิ่นแหน่จักหน่อย เพราะว่าเพิ่นจ่อยแฮงเนาะจ้า รุ่นน้อยเนาะ เพิ่นนั่นลูกหลายโตแล้วก็หย่านมไว แล้วก็ผานกเค้าบ้านเฮาบ่ค่อยมีเวลาเบิ่งเพิ่นเนาะจ้า แล้วเพิ่นก็บ่มีหลังคาอยู่บ้านน่ะจ้า มันแฉะโพดเนาะ ก็เลยสิอยากจ่อยแหน่ แต่มีรุ่นนี้ก็สิอ้วนอยู่พี่น้อง นี่ รุ่นนี้ อึดๆ จับใส่กระสอบมากันเมื่อวานนี้ ฝนตก แล้วก็ฝนตกพอดีพี่น้อง นี่ เฮ็ดแนวกั้งให้เพิ่นกันสาด บ่สาดพี่น้อง สาดฝั่งนู้นแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยัง ถือว่าดีเติบอยู่จ้ะ ค่อยพัฒนาไปทีละน้อยเอา